ຕຳເຂົ້າເໝົ້າພີ່ນ້ອງ <coughs> น้องสาวเพิ่นให้ข้าวเม่ามากินนี่
ให้มันเอาเมื่อวานนี่คืองาม
บ้านในตำแบบคนโตมาตำใหม่
แล้วเขาเปล่าได้วันนี้แบบว่า
เออ
ก็จะ
ข้างหลังอ่ะมีแต่วัยรุ่นนะบ่มีลูกบ่มีเมียมีแต่ผู้มีเหือมีแฮง <laughs> แฮงหลายเสื้อเหลืองแฮงแฮงหลายอืมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่บ่ได้เห็นง่ายๆเด้ภาพแบบนี้วิดีโอแบบนี้นี่หายาก <laughs> ย้อนยุคไกลแล้วเนาะโอ้อันนี้ยังเหลืออีกวัดหนึงวะนี่เอ้ามันก็ออกหลายเด้เด้นี่ไหนเบิ่งโอ้ตัวที่มันมันยังบ่แดงนี่เนาะเฮาตำใหม่เนาะ
ก็เอาข้าวเม่าอ่อนๆมาตำเนาะเพื่อมันสิแตกมันบ่แตกมันสี
จะได้เมื่อยแล้ววะ <laughs> ผมเกิดไปเมื่อกี้เลยเอาละเดี๋ยวได้เจ้าเสือๆเนาะเนาะเดียวเนาะข่อยตั้งแต่บ้านนี่
ตอนนั้นบ่โทรนำบ่ได้ขึ้นนี่
เอ้าบัดตัวมันเป็นก้อนนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดบีออกอีก
ตำใส่กันจังซี่แหละ
โอ้
แข็งนะ
บ้านนี้คือบ่เป็นเนาะ
บ้านก็เป็นคือกัน
หอมเว้ย อืม
ที่แมวตัวนั้นยังบ่ทันเอาออกมา อยู่สิได้ แสดงว่าโซ่ดีล่าอยู่
โคกเรานี่หนักเป็นหนักได้วะเพื่อสิได้กินเนาะ
ให้มันได้ก็เมาเมื่อได้ได้น้องประเดี๋ยวเนาะ
ว้ายบ่อยู่แล้ว ตื่น <laughs> พากันตื่นแต่เช้ายังว่าสิเมื่อแต่เช้าแหล้วก็ว่าสิลุกมาปลุกเจ้าตั้งแต่ <laughs> สี่โมง
ยังบ่มาเนาะคอยกระลูกอยู่
เกรงใจเจ้าของเรือนเราเดี๋ยวสิว่า <laughs> ลุกมานั่งโซกันกับเพิ่นแตะล้นแหล้ว
เราเว้ากันว่าเออสี่ห้าโมงเพิ่นสิมาว่าตัวเองกระดูกอยู่ดอกแน่ทางอยู่ว่าคันมาก็สิบ่ผ่านแถว
อืม คันมาก็ย้านเลาบ่ทันตื่นเกรงใจเขานอนเรือนข้างๆอีก
โอ้ กูก็เพียงใส่ขึ้น
อืม
บ่เป็นก้อนดอกแห้ง
บ่งามสัญญาเอ้ยบ่คือว่าบ้านนี่อ่อนนี่ปุ๋ยอยู่โอ้ยส่งหวานกว่าว่า
เออ นั่นแหละมันก็บ่แข็งนั่นแหละ
อืมนี่ก็อ่อนอยู่หกบ่ปานใด
อืม
มันเป็นลมแห้ง
คือบ้านนี่โอ้ย
สากเพิ่นเนาะ
คักที่บ้านนี่
ปกติคือเคยตำอะข้าวแม็กยังน้อยเคยตำแบบนี้แหละจะมีสากเขาสิมีสากเปลี่ยนสากหยังแหน่แหละเวลาสากตำให้ข้าวแตกแล้วก็มีสากซ้อนสากหยังแหน่
แดดแล้วมัน แดดฝนถึงปาก
ช่วงอายุประมาณส่ำ
แดดอยู่ดอกแดดลง
ส่ำน้องมังกรน่ะส่ำเจ็ดแปดปีเคยช่วยเอื้อยอยู่ สมัยนั้นมันบ่มีโรงสีเนาะ
ตาพี่น้องว่าก่อน
<coughs> ส่วนหลายมีแต่ได้ตำข้าวกินแต่ว่าข้าวเม่านี่บ่ค่อยได้ตำดอก
อ่า
นี่ล่ะสาวเลา
เจ้าจะได้ง่ายห้องเขาไปจะได้
ตำให้เอาเมือให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแหน่ก็ไป
ขาก็บ่ได้
ยายให้พี่ให้น้องแหน่
ยามใส่ก็บ่สนิท
เป่าไปเลยเนาะ
หนักเด้พี่น้องเอ้ยถ้าไผบ่เคยตำ
ฮะ